เรามาทำความรู้จักกับจอมหนึกแห่งบุนเดสลีกานะครับ 5 ข้อรู้จัก เลโน่นายด่านคนใหม่ของอาร์เซนอลนะครับ อันนี้เป็นย้อนหลังนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือย้อนหลังให้ดูนะครับ ก่อนที่จะมาอยู่อาร์เซนอลนะครับ
คำเตือนคลิปที่ลงนี้กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนไปกันเนอร์
1นะครับ 7 ปีเต็มกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ 7 ปีเต็มๆนะครับของแบร์เลโน่นะครับที่ เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของสตุตการ์ดนะครับก่อนที่เขาจะพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่แต่ ไม่ได้รับโอกาสมากนะครับทำให้เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยขอยืมตัวในตลาดซัมเมอร์นะครับปี 2011 นะครับเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นนะครับ ถัดมาหลังจากนั้นเซ็นสัญญายืมตัวเขาก็ได้ลงประเดิมสนามในบุนเดสลีกานะครับด้วยวัยเพียงอายุแค่ 19 ปีเท่านั้นนะครับ และต่อมาก็ยึดตัวจริงถาวรตลอด 3 เดือนนะครับจนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเซ็นสัญญานะครับแล้วก็ เอาเขาไปร่วมทีมแบบถาวรนะครับหลังจากนั้นเขาก็รับใช้ ห้างยามาตลอด 7 ปีเต็มพร้อมลงสนามไปถึง 304 นัดครับ สถิติที่ 2 นะครับสถิติสุดเจ๋งของเรโน่นะครับ หลังจากนะครับที่แบร์เรโน่นะครับย้าย มาร่วมทัพเลเวอร์คูเซ่นแบบยืมตัวนะครับไม่ถึงสัปดาห์เขาก็ได้ประเดิมสนาม เจอกับเวเดอร์เบอร์เมนนะครับซึ่งเป็นทีมอันดับต่อต้นๆของบุนเดสลีกาอยู่แล้วนะครับ กลายเป็นแมตช์แจ้งเกิดของเขานะครับทันทีจอมหนึบชาวเยอรมันสร้างสถิติกลายเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยเพียง คนที่ 3 เท่านั้นนะครับที่สามารถเปิดตัวในบุนเดสลีกานะครับแล้วเก็บคลีนชีทได้ 3 แมตช์ติดต่อกัน และในปี 2011 นะครับเลโน่ได้ลงสนามในรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นครั้งแรกด้วยวัย 19 ปีกับอีก 193 วันนะครับ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนายด่านที่อายุน้อยที่สุดในแชมเปี้ยนลีกณเวลานั้นครับ 3. เซียนเซฟจุดโทษ นอกจากเขามักเซฟลูกมหัศจรรย์ได้หลายครั้งแล้วนะครับ จุดแข็งของแบนเลโน่ก็คือการเซฟลูกจุดโทษนะครับในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 นะครับนายด่านวัย 26 ปีเคยเซฟลูกจุดโทษนะครับ 5 ครั้งนะครับจาก 8 ครั้งที่เสียจุดโทษนะครับ ซึ่งใน 5 ครั้งนี้นะครับ เขาเซฟได้ 4 ครั้งติดต่อกัน 4. อีเกคาซิยาสนะครับคือไอดอล แบนเลโน่นะครับเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขามีไอดอลนะครับใน ตั้งแต่วัยเยาว์นะครับเป็นนายด่านชาวสเปนิชนะครับชื่อดังนั่นคืออีเกคาซิยานะครับจอมหนึบชาวเยอรมันบอกว่าเขาชอบดูสไตล์การเล่นของคาซิยาสเพราะมีความสุขุมเยือกเย็น และเพื่อนร่วมทีมสามารถไว้ใจได้นอกจากนี้นะครับสื่อหลายสำนักนะครับในเยอรมันเคยเขียนไว้ว่าสไตล์การเล่นของทั้งสองคนคล้ายคลึงกันมากนะครับ ก็ลองไปหาดูคลิปดูนะครับ 5ครับและอันสุดท้ายนะครับ รอวันแก้มือกับอินทรีเหล็กนะครับ แม้กับสโมสรจะไปได้สวยหรูเลยนะครับแบร์นด์ เลโน่แต่กับทีมชาตินะครับเส้นทางอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเท่าไหร่นะครับ โดย นายด่านเยอรมันครับไม่ได้ถูกเลือกไปในฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากที่ มี ที่ให้นายด่านแค่ 3 ที่เท่านั้นครับ แต่เขาก็เป็นมือที่ 4 ของทีมชาติครับ และอีกอย่างเป็นเพราะเขาถูกวิจารณ์อย่างหนักครับ หลัง ก่อความผิดพลาดในคอนเฟเดเรชันนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาโดยในเกมที่เยอรมันนะครับ ชนะออสเตรเลีย 3-2 ประตู แรกนะครับที่ทีมประตูแรกที่ทีมเสียให้เขาล้มตัวช้าทางที่บอลไม่ได้ห่างตัวเท่าไหร่นะครับ ขณะที่อีกลูกนะครับเขาปัดไปเข้า ทางผู้เล่นของออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ผู้เล่นของออสเตรเลียก็ซ้ำเข้าไปอย่างง่ายดาย แต่เชื่อว่านะครับด้วยวัยเพียงเท่านี้นะครับเขายังมีโอกาสอีกมากครับที่จะพิสูจน์ตัวเองกับทัพ อินทรีเหล็กแน่นอน